สบายดี สบายดีสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้ก็พบพ้อกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าแดดจ้า บรรยากาศก็แดดจ้าเนาะพี่น้องเนาะ มันแดดจ้ามื้อนี้ก็ได้อันข้าวที่ฝนตกห้ำมื้อนั้นก็ได้คนขึ้นมาเบิดเป็นทีมห้อยแล้วพี่น้องคนวันนี่เนาะ คนขึ้นมาเบิดแล้วแล้วก็ มื้อนี้ก็เลยให้เพิ่นมาปั่นพี่น้องมาปั่นให้แต่ว่าเพิ่นก็มาแหละเนาะ มาฮอดเลยจักสิได้จักสอบเลยพี่น้องนาโนนแต่ก็ ถามว่าเกี่ยวเบิดหรือบ่ก็ ยังอยู่พี่น้องยังบ่ทันเบิดยังเหลือ ให้ใหญ่ให้หนึ่งเนาะแล้วก็ ให้น้อยก็ลอกปอกแป๊กหั่นแหละขี้ลาย เข้านาโนน ก็เหลือหน่อยหนึงเนาะก็เหลือบ่หลายแต่ บ่ฮู้ว่าปั่นรอบแรกสิได้จักสอบเพราะว่าปั่นแล้วเราก็สิมาตากเป็นเม็ดเอาหั้นนะพี่น้อง เพราะว่าข้าวให้ยังเปียกอยู่เมื่อวานนี้ เห็นว่าแดดปัด ตอนสิลงไปมัดผัดจากมาอีกหน่อยหนึง พอดีเปียก ตอนนี้ก็เลยมาเฮ็ดกิน เพราะว่าสุเพิ่นก็มาแต่เช้าเนาะพี่น้อง คนงานปั่นข้าวหั่นแหละเพิ่นมาแต่เช้า ก็เลยเฮ็ดกิน เฮ็ดกินก็บ่มีหยังดอกได้ หมูในตลาดนี่แหละพี่น้อง มาปิ้ง เฮ็ดสู่เพิ่นกิน ตอนเช้าเนาะ บ่ฮู้ว่าจะได้จักสอบเลยพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันพี่น้อง ปั่นข้าวรอบแรก ได้จักสอบ นาโนนนาโนน ปั่นแล้วแล้วก็สิมาตากเนาะเพราะว่า เขาเปียก ปั่นแล้วแล้วก็ตากเอาเพราะว่าแดดจ้า มื้อนี้แดดออกขนาด เดี๋ยวเฮ็ดกินท่าเพิ่นเดี๋ยว รถเพิ่นก็รถที่มันเป็นเครื่องปั่นก็เข้ามาแต่ว่าทีมงานเพิ่นมารอแหละ
ไอ้ที่เราเป็นเข้าคนเทิงหัว
ตอนนี้ รถนวดเข่าเฮาก็มาเป็นทีมห้อยเลยพี่น้อง วิทย์บ่ ว่ามาชีวิตบ่นะคะ
เขาเรียกว่าไก่พูน แกว่าไทยไหมมาล้างไม่เรียกว่าไทยนะบ่คือ
กินเล็กเนี่ย
เข้าไปนะครับ เป็นยังโดย
พอ
แล้วปั่นนะตัว
ปั่นบอดเก่า
ฮะ มีข้าวแล้วปั่น
ถ้าค่อยก็มาเปิด ตัวได้กูเปิดหัวหน้าโต ยก
เพิ่นเอานำกะ20สอบต่อสอบหนึ่งเนาะพี่น้องแต่ว่าเป็นกระสอบของเฮาเองเนาะ ปีนี้ถือว่ายังโอเคอยู่แต่ว่าต่างแค่ว่าเฮาต้องซื้อกระสอบเองนั่นแหละ แต่ละทุกปีก็จะเป็นกระสอบของเพิ่นเนาะ เพราะว่าข้าวปีนี้ก็ราคามันก็สิสูงกว่า แต่ละปีเนาะ ปีนี้เพิ่นก็เลยเฮ็ดสูตรใหม่พี่น้องกระสอบเฮาเอง กะ20สอบต่อสอบหนึ่ง ข้าวเฮากันนี่แหละเนาะพี่น้องเบิ่งก็คือลายได้ที่จริง <laughs> เพือกมันลาย เพือกมันลายกว่า
โอ้ยบ่เปิดจักยังบ่เปิด ฮะ
ลายน้ำเพืองเนาะ ปั่นแล้วก็ต้องไปตากเอาอีกรอบพี่น้อง
หน้าเขามีทำไม
ข้าวก็จะประมาณนี้แหละ
หน้าเขามี
ตอนนี้กำลังเตรียมงาน จักสิได้จักสอบเลยเนาะ10 20สอบได้บ่
ป่ามาแล้ว
ตอนนี้ก็อยากเริ่มเบิดครึ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง กำลังได้หกสอบเนาะ เจ็ดสอบ ก่อนเข้าไล่ลงพี่น้อง ตอนนี้ก็เบิดแล้วพี่น้องใกล้สิเบิดแล้ว ลงครึ่งแล้วเนาะ จะไปจะไป แล้วจักสอบเลย เด้พี่น้อง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า11 12 13กำลังเลย13สอบพี่น้อง เบิดไปแล้วครึ่งหนึ่ง 10สอบที่14กำลังสิมา ตอนนี้ก็เบิดแหละพี่น้อง
โอ้ มาเปิดปัญญาสปาของเขาเนี่ยเนาะ แล้วเปิด
ไป
เบิดแล้ว นี่พี่น้อง สอบที่สุดท้าย แต่ก็ยังบ่ท้ายสุด เบิดแล้ว ได้เຄິ່งหนึ่ง ทั้งเบิด 16 สอบปลายเนาะ 16 สอบพี่น้อง เขาเอาจักสอบไปบัด เขากำลังเก็บเกี่ยวของเขา
เข้ามาได้ตามเขาได้
โอ้ย มันหลายเฟืองอะ เบิ่งเฟืองหน่อยกว่า บ่ได้ฮอด 20 ซ้ำ ได้ตั้งแต่ 16 สอบ 8 โมง เบิดพี่น้องวันนี้ เจ้าของเครื่องปั่นพี่น้อง จับโทรศัพท์อยู่ใส่แว่นพอ ทางเบิดกะ
เก้ากับเศร้าซอบ
17บ่เบะ
ยังบ่ฮอดสามซอบจดไว้
17สอบพี่น้อง นี่ตาเสือเขียวๆนี่
เขียนใส่เขียนใส่
อันนี้ก็ผู้สาวหมอเปิ้ล
ยังอะนะ บ่ได้
เอามาอะไรฮะ ว่าขึ้นให้มันค้ำเบิด
ปั่นแล้วจูเกือก
บ่อย่าไปเรียนเฮ็ดเทื่อบัด ปั่นแล้วเราไปเกือกเฟื่องบาดมา นี่มาไปเฮ็ดเอาเพิ่นมันบ่ได้เนาะ
ลงคุมใต้เพื่อนบ่ต้องเข้ามื้อนั่นแหละ
17สอบพี่น้อง
พี่น้อง
จะไปก่อนรถ
โอ้ยเจ้ากะจะว่าเฮาหลายกว่า
คือมันฟักรักทาง
บ่มีหยัง
ให้เว้าใส่เฮาว่ะจักสิเว้าสิไปแล้วมื้อนั้น
เอาไปสอบหนึ่งเนาะ
เอาไปซองเอาไปซองเอาไปซอง
เอาไปสอบเดียว พอแล้ว
เอาไปซอง
เปลือง เปลืองเจ้าค่ะ เอาหลายโพด
หลายเฟื่องมันเที่ยวหลาย เบิ่งกันกว่า
โอ้ยสอบหนึ่งค่ายได้บักลายหนึ่ง
ห้าเข้มนี่ซะ
ใช่เข็มมาได้มานะ
เออ บ่นั่นน่ะ
นี่
เฮ้ยเน็บนั่นนี่นี่ บ่นั่นนั่นนั่นน่ะ
เหลือ16สอบคือเก่า
จะได้บ่
เอาไปสอบ นี่ มัดเอาโลดนะเจ้าหัว
ยึดได้
เนาะแม่เนาะ นี่พี่น้องเข่าทั้งเบิดกะสิได้ประมาณนี้เนาะบ่ได้ฮอตซาวซ้ำ
16 สอบ
16สอบพี่น้อง
17เข้าไปสอบ
เข้าไปสอบหนึ่ง
16
เราบอกว่าสองสอบ
16ตัวนั้นแหละ2 4 6 8 10 2 14 15 16ตัวนั้น17ตัวนี้
คร นี่อันนี้ก็อยากเต็ม
ซึ่งตัวนี้ก็ได้คำนึงเป็น17ในปัจจุบัน
เรือจะชอบ
2 4ตัวนี้มั้ง
สอบหนึ่ง
เที่ยวหัน
เสร็จไปแล้วงานหนึ่งเหลืออีกค่ะเหลืออีกเข้างานบ่วะเข้า11บ่
หลายบริเวณ การยังได้19ศอก
แล้วชนะดีหน้าคน
แล้วบ่เลย สบายดีพี่น้อง
นี่ เด็กๆกะลิ้นเพื่องแล้วเนาะ
ตอนแรกไปที่นอนนี่
นอนโลด
ปะนอนนี่ปะ มันลงมาพี่แม่ เรียกห้องเข้าไป
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจะไว้เพียงสำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้อง กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจังสิได้พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะพี่น้องไปแล้วพี่น้อง สวัสดี
สบายดี
สวัสดี